สวัสดีครับสถาบันสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับวันนี้ขอต้อนรับนะฮะทุกท่านเลยกับแฟนเพจนะครับเดี๋ยวครูจะพามารีวิวครับแล้วก็ติดตามนะครับชีวิตของลูกศิษย์เราหลังจากเรียนนะครับทุกคลาสเนี่ยผ่านหมดแล้วแล้ววันนี้ก็จะเป็นการสอบสักคนจริงนะครับซึ่งนะฮะพี่ชายของเรานะครับมาเป็นแบบในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอันนี้พี่ชื่อชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวหน่อย
พี่เจตครับ
พี่เจตนะครับอ่าพี่เจตนะครับก็มาสมัครเป็นแบบนะครับสำหรับลูกศิษย์เราอย่างแบบของเราวันนี้นะครับสักกับพี่เดชนะครับพี่เดชเนี่ยสักหลายเออเทคนิคมาแล้วนะครับแล้วก็เทคนิคนี้นะครับของวันนี้เนี่ยจะเป็นการสักคิ้วเสมือนจริงนะครับนี่พี่เดชมาแล้วพอดีเลย
ครับ
<laughs> งานเลียวมากพี่เดชเดินเถอะบอกกล้องหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับอันนี้พี่เจตพี่เจตปกติทำงานด้านไหนอยู่ครับ
ก็ทำงานกับงานหลวงอ่ะพวกหลวง
อ๋อโอเคนะครับแล้วก็วันนี้ก็นะครับเป็นวันหยุดพอดีไม่ได้โดดงาน
ใช่ใช่ ก็ ใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่โดด
ไม่ <laughs> นะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูคิ้วพี่เจตกันนะครับเดี๋ยวครูจะถ่าย before และ after เทียบให้นะครับแล้วก็บรรยากาศในการสักนะครับของพี่เดชของเรานะครับพี่เดชครับวันนี้สักคนจริงนะฮะเป็นเคสสอบ final แล้วนะครับซึ่งจะสักเป็นลายเส้นเหมือนขนคิ้วจริงสำหรับคิ้วผู้ชาย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ เป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อเหรอ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ผ่าน
ผ่านเรียนเรียนนานไม่เรียนกับครูมานานไหมเอาแบบเอาวันที่มาเรียนนับวันที่มาเรียนพอ
โอ้โหหลายเดือนนะแต่ไม่ไม่แต่ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่แต่แต่ก็หลายเดือนเนี่ย
หลายเดือนเนาะ รู้สึกคุ้มค่ากับคอร์สที่จ่ายไหมฮะ
ใช่ โอ้คุ้มนะคุ้มนะเพราะว่าเรียนแบบสบายๆไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ย
คุ้มไหมฮะ อืม นี่
เออได้ก็เรียน
วันนี้ต้องรบกวนถามพี่เดชหน่อยพี่เดชนะครับทำไมเลือกเรียนสถาบันมีลักษ์
อ๋อก็คือตอนแรกก็ดูดูดูหลายๆเพจเหมือนกันนะ
ครับ
อ่าแต่พอดีก็มาติดใจตรงที่บอกว่า แหมเรียนเรียนแบบสบายๆแบบญาติพี่น้องแบบดูแบบ เรียนไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าเหมาะ
ได้ดั่งใจไหมได้ดั่งใจไหมได้แล้วพี่
ได้ได้ครับ เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ถ้ามีเวลาก็มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ อ่า ต้องบอกนะเนี่ยคุยกับพี่เดชแล้วขนลุกลูกศิษย์ที่มาเรียนนะครับไม่ค่อยกล้าออกกล้องส่วนใหญ่นะแต่พี่เดชพอได้ออกปุ๊บพูดป๋อเลย
นะ ครับ ครับ อ่า
พี่เดชขออนุญาตถามเลยนะครับอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ หกสิบสอง
อายุเท่าไหร่ หกสิบสอง
ครับอ่า
คุณผู้ชมดูนะฮะอายุหกสิบสองสักคนจริงแล้วนะฮะแล้วก็สักได้จริงเดี๋ยวไปติดตามผลงานพี่เดชกันนะครับเดี๋ยวครูจะเก็บบรรยากาศนะครับก็ฝากผลงานของพี่เดชด้วยเดี๋ยวนะฮะปรับลุคของแบบของเราวันนี้นะครับให้มาหล่อ
อ่า นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เอ้ยอายุเท่าไหร่ครับ
อายุห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่
ใช่
อ่าอยากสัมภาษณ์อะไรไหมพี่เดชก่อน
อ๋อแต่
อ๋อ
สัก
อ๋อแต่ก็โครงโครงคิ้วเขาก็ยัง
อ๋อก็ เออเพราะก็มีก็
ก็ก็สวยอยู่นะถ้าสักมันน่าจะสวยนะ
อ่าสักมา
ใช่อืม
แต่เป็นธรรมชาติดีนะ
แล้วสวย
ใช่ขอเป็นเป็นลายเส้นนะครับอ่า
อ่าก็ยังอ่าอ่า
อ่าอยากอยากฝากอะไรถึงพี่เดชบ้างไหมฮะ
น่าจะ
อ๋อก็
กำลังจะสักแล้ว
ก็ ก็เออแบบไงก็
ไม่ต้องห่วง
เชื่อใจก็ต้อง
นี่นี่ก็ทำงานศิลปะมานะก็น่าจะโอเคนะ
เออใช่ใช่
นี่
ใช่ใช่
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่านะฮะวันนี้จะเป็นอย่างไรและหลังสักนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตครูขออนุญาตแนะนำเรื่องโหงวเฮ้งด้วยนะนะครับปรับโหงวเฮ้งให้มีเงินเก็บเยอะๆดีไหมฮะ
ก็ ก็เชื่อ อ๋อก็
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสักเสร็จเดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่องโหงวเฮ้งเนาะพี่เดชเนาะ
พอปรับโงเห็นแล้วจะไม่ก้อนแล้วมี
เออมีนะมี
ก็มี
ตอนเราปรับนะครับเราจะทำคิ้วเขาให้ชัดนะครับห่างเขาให้คมนะครับทุกอย่างนะฮะตั้งแต่บริเวณหน้าผากระหว่างคิ้วตรงนี้นะครับมันจะบ่งบอกชีวิตเราเลยนะครับเรื่องการงานแล้วก็เรื่องทรัพย์นะครับอยากมีเงินเข้าเยอะๆตรงนี้เราอย่าไปชิดมากฟังไว้ดีนะฮะตรงนี้เวลาเราเขียนคิ้วเนี่ยอย่าไปชิดมากอย่าไปเข้าใกล้กันมากนะครับประเภทคิ้วที่ชนกันอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ครับ อืม
ห่างคิ้วชนกันนี่เราก็กันได้อ่า
สอง
อืม
ได้ยินข่าวเออได้ยินเออหนูเองอ่ะให้ห่างกันสองประมาณสองนิ้ว
อืม
ใช
โอ้ได้โงเ่เฮงด้ว่ย
ถูกต้อง ไอ้อันนี้ก็รู้เบื้องต้นมามาบ้างใช่ไหมฮะอ่ะ
เออเออใช่ใช่รู้รู้ว่า
โอเคเดี๋ยวเราไปออกแบบกันนะฮะแล้วเดี๋ยวปรับกันว่านะครับโหงวเฮ้งพี่เขาเนี่ยจะปรับอย่างไรแล้วได้ทรงไหนกันนะครับคุณผู้ชมไปติดตามกันครับเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาจัดทรงคิ้วนะครับด้วยการใส่เส้นนะครับด้วยเทคนิค microblading หรือว่ามีดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นก่อนสักนะฮะเราจะออกแบบนะครับตามเส้นขนคิ้วแต่ละเส้นของลูกค้านะฮะแล้วก็จะปรับโหงวเฮ้งกันนะครับเดี๋ยวไปดูตอนออกแบบกันเลยนะครับ นี่ตอนนี้ออกแบบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องโหงวเฮ้งกันนะครับในระหว่างที่พี่เดชกำลังวาด ทรงคิ้วให้ลูกค้าอยู่นะครับการสักทุกเคสนะครับย้ำว่าปรับโหงวเฮ้งนะฮะก็คือปรับให้ชีวิตดีขึ้น การงานดีขึ้นการเงินดีขึ้น นึกง่ายๆเลยเวลาเราไปสักหรือว่าเราไม่มีขนคิ้วเนาะเราออกไปไหนคิ้วหน้าใบหน้าเราก็จะดูจืดถูกต้องไหมฮะ โหงวเฮ้งแรกเลยที่เราได้คือ first impression ครับเราไปเจอคนพบปะผู้คนเนี่ย หน้าคุณจะดูมีมิติมากขึ้นเมื่อมีขนคิ้วนะครับการสักเทคนิคนี้เรียกว่าการสักเพิ่มขนคิ้วให้ดูดกดูหนาขึ้นมันจะเหมือนขนคิ้วจริงแบบไม่โป๊ะออกจากบ้านก็ง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้มาฟังกันนะครับ
เพราะว่าคิ้วเดิมเขาอะตาเขาดูเศร้าอยู่แล้วพี่ เราต้อง
เปิดเปิด
เปิดตาเขานิดนึง เปิดถุงตาเขานิดนึง ให้มันดูแบบ
นี่
ในตาไม่เศร้าให้ดูแบบ
เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่แนะแนะนำไปในทางที่ดีขึ้นเนาะนะฮะอ่ะใบหน้าคนเราเนี่ยนะครับจะมีหลายลักษณะนะครับใบหน้าลักษณะพี่เราต้องปรับให้พี่เขาดูหน้าสดใสดูมีชีวิตชีวานะครับอันนี้เบื้องต้นเนี่ยที่ครูดูตอนที่ไม่มีขนคิ้วเห็นไหมทุกคนดูพร้อมกัน
อืม ดูแบบ ช่วงหางตากับหางคิ้วเขาเนี่ยเปิดนิดนึงจะได้แบบเออรับเงินรับทรัพย์เข้ามาเยอะ
อ่า นี่ตรงไหนบริเวณไหนนะอาจารย์
ๆช่วงหางคิ้ว เพราะว่าเดิมทีพี่เขาอะไม่ค่อยมีขนคิ้ว พอพี่เขาไม่ค่อยมีขนคิ้วปุ๊บ แล้วทีเนี้ยหางคิ้วพี่เขาจะลงมาอย่างนี้ มันจะทำให้คิ้วพี่เขาอะตก ก็คือเหมือนแบบอารมณ์คิ้วเดิมจะโค้งลงมาอย่างนี้
โค้งโค้งลง
ใช่ แต่เนี้ยเราจะปรับให้คิ้วพี่เขาอะหางคิ้วพี่เขาดูจิกจิกนิดนึง แต่ก็ในอยู่ในแบบของผู้ชายอยู่นะ จะไม่จะไม่ได้สาวมากค่ะ ไหนดูข้างนี้หน่อย
อืม
เนี่ยเห็นไหมขนคิ้วพี่เขาจะโค้งลงอย่างนี้เห็นไหม โค้งอย่างเงี้ย ก็คือโค้งตามรูปตาเขาแหละแต่เราไม่ต้องไปไปปรับตามฐานคิ้วเดิมเขาเขาแบบว่าดูแตกต่างจากคิ้วเดิมนิดนึงแต่ก็ยังอิงอยู่ในฐานคิ้วเดิมไม่ต้องไปกันคิ้วเขาออก
ไม่ไม่ไม่ต้องการไม่
อืมแล้วโชคดีอย่างนึงก็คือตรงหัวคิ้วพี่เขากำลังดีเนาะเพราะว่าจะไม่ชิดกันหัวชิดกันเนี่ยจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรนะทางเดินซับไม่ค่อยสะดวก
ใช่ ทางเดินซับจะแคบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถ้าพูดเรื่องซับนะ
แต่ถ้าอันเนี้ยของพี่เขาอ่ะพอมันดูแบบไม่ค่อยมีขนมันก็เลยทำให้ดูแบบห่างพอทำให้ดูห่างปุ๊บเราก็ปรับให้ให้เขาดูแบบเข้มขึ้นมานิดนึง
อืม
อ่ะข้างข้างนี้ห่างไปนะพี่เดชเอาเข้ามาอีกประมาณสองมิล
เพื่อ
หมายถึงว่าเข้ามานี้
ใช่ใช่หัวคิ้วอ่ะ
อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อนะครับโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับวิจารณญาณแต่ละคนนะครับอ่ะทีนี้นะถ้าใครเชื่อเรื่องพวกนี้นะครับครูจะแนะนำที่เราต้องใส่เส้นบริเวณหัวคิ้วเนี่ยให้เข้มขึ้น
ค่ะ
นั่นหมายความว่าการทำงานนะครับการได้รายได้มันจะมั่นคงถูกต้องไหม
ไม่ว่าเราจะทำอะไรมันจะราบรื่นขึ้นค่ะต่อให้
อ่า ใช่
มีคนไม่เชื่อก็จริงแต่เรื่องคิ้วสำคัญนะคะเราไปเจอคิ้วคนที่เป็นแผลเป็นตรงคิ้วหรือคิ้วขาดคิ้วแหว่งคิ้วอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เงินเราติดติดขัดขัด เงินไม่เข้าพอจะเข้าจะเข้าก็ออกอยู่ดีเพราะว่าคิ้วอ่ะมันแหว่งอยู่เนาะ
อืม อืมนะครับคิ้วมันแหว่งพอคิ้วมันแหว่งเนี่ยมันพอเข้ามาปุ๊บก็เก็บมาอยู่ก็ออกไปนะครับหรือได้รายได้มานะครับก็จะได้แบบเหมือนเขาเรียกว่าไม่ครึ่งครึ่งกลางๆ
ครึ่งครึ่ง เออ
ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวร่อสังเกตนะครับชีวิตพี่เขาหลังจากสักไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลายๆท่านเนี่ยไม่เชื่อพอมาสักเนาะนะครับกลับไปเนี่ยมาเจอกันอีกทีรอบเติมก็จะบอกว่าถูกหวยบ้างละ
ใช
นะฮะการเงินดีขึ้นขยับอะไรนะใครที่ทำงานข้าราชการก็ปรับยศปรับตำแหน่งนะฮะได้ผลงานที่ดีนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็มาปรับโหงวเฮ้งให้พี่เขานะครับทั้งหัวคิ้วหางคิ้วอันนี้เป็นการบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบล็อกเนี่ยจะไม่เห็นเส้นจริงเราจะเห็นเส้นจริงก็ต่อเมื่อเรา
ได้เลื่อน ใช่
guideline นะครับก่อนสักนะครับก็นะจะปรับประมาณนี้นะครับสำหรับ ทรงคิ้วพี่เขานะครับทั้งเรื่องการงานเรื่องชีวิตนะครับหางคิ้วคมชัดนะครับนะฮะก็จะมีความมั่นคงในชีวิตนะครับแล้วก็ดวงจะไม่ตกนะฮะนี่พอจะตกจะตกจะมีคนมาอุปถัมภ์นะครับอันนี้สำคัญบริเวณหางคิ้วนะครับอันนี้ก็คือโง่เฮงนะครับที่นะฮะปรับให้ทุกเคสนะครับนี่ ชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วอย่างแรกที่เราสักเสร็จนะครับเรียบร้อยแล้วออกไปบริเวณข้างนอกนะครับก็คือหน้าเราจะดูมีสง่าราศีมากยิ่งขึ้นทุกเคสครับสังเกตตัวเองเลยเพราะว่าใบหน้าจะดูชัดดูคมมีมิตินะครับแล้วการสักปัจจุบันเนี้ยสีมันไม่โป๊ะมันไม่เพี้ยนไม่เขียวไม่ปิงนะครับเราจะสักให้เหมือนขนคิ้วจริงที่สุด
เป็นธรรมชาติ
ใช่นั่นหมายความว่าสีคิ้วที่พี่จะได้ทั้งหลังสักและหลังลอกมันจะดูไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่แต่ว่าพี่จะแปลกหน้าเพราะว่าคิ้วพี่ดกขึ้น
ขึ้น
อ่า ถูกต้องครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับหลังออกแบบเสร็จนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศตอนสักกันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มอีกฝั่งแล้วนะครับนี่ เทคนิคนี้นะครับ microblading เนี่ยก็คือสักด้วยมีดนะนะฮะหรือที่เราเข้าใจนะครับว่าหกมิตินั่นแหละ นี่ มันจะมี texture ของขนคิ้วแล้วก็รายละเอียดออกแบบตามขนคิ้วจริงของลูกค้านะฮะแล้วก็นี่ พี่เดชก็ค่อยๆสักนะครับแล้วค่อยๆออกแบบ นะครับ ในอีกข้างหนึ่งฟูเลยเหมือนขนคิ้วจริงเลยเห็นไหมเนียนเนียนเนียน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะสำหรับคิ้วนะครับ ลายเส้นด้วยมีดนะครับของนะพี่เดชนะฮะดีแบบวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยเป็นไงนะปรับโงเห้งนะครับหน้าดูคมมีมิติขึ้นนะฮะดีลายเส้นธรรมชาติดูไม่ออกเลยนะว่าสักมานะครับ แล้วเป็นไงบ้างหลังจากเห็นคิ้วแล้ว
ก็รู้สึกว่าภูมิใจมั่นใจมากมากขึ้นมาก
อืม
ใช่ครับ
คุณพี่รู้ไหมหน้าพี่เปลี่ยนแบบ หล่อขึ้นเลยนะ
เออ
ฝากฝากผลงานหน่อยนะครับก็ฝากไว้ด้วยผลงานของพี่เดชนะครับแล้วเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่คลิปต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะคนสักนี่ บอกเขาอีกทีนึงอายุเท่าไหร่ หน้าโกงอายุว่าพี่เดชอะ <laughs> นะฮะ
หกสิบสอง
หกสิบสองแล้วดูฝีมือในการสักนะฮะ โอ้โหดูดีหล่อเลย
นี่สักครั้งแรกนะ
สักครั้งแรกสุดยอดมากเอาฝากผลงานหน่อยนะครับฝากผลงานด้วยนะครับ ฝากสถาบันให้ผมหน่อยดิ ขายของหน่อยขายของหน่อยเร็วขาย
สถาบันที่ครับ
อ่า
ต้องต้องต้องมี
ของหน่อย
อ๋อถ้าถ้าถ้าใครสนใจก็มามาที่อ่า
สถาบันใช่นั่น ที่มีรัก ได้นะครับ
ครับ
มีสถาบันมีรัก
ครับเป็นกันเองครับ
ครับ อ่าเรียนเอง
นี่นี่เป็นกันเอง
ครับ
อ่า
เรียน
อาจารย์ ครูครูสอนเต็มที่
อาจารย์ใจดีครับ ครับอาจารย์ก็ใจดีนะครับไม่มีกั๊กไม่มีอะไรครับ
ครูสอนเต็มที่ไม่มีกั๊ก ใช่ไหมไปมาสะดวกด้วยรถไฟฟ้าแบริ่ง
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พี่เขาเรียนหรือว่าพี่เรียน
ใครจะพลาดใคร
โอเคฝากผลงานด้วยผมมือหน่อยนะเก่งมากเลยภูมิใจแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ อ่ะนะครับใครอยากมีนะฮะอาชีพนะครับที่บอกได้เลยว่าเป็นอาชีพที่ใช้อะไรนะ มือของเรา
อ่า
อ่าสองมือ
เพิ่มเพิ่มทักษะนิดหน่อย
อ่าเพิ่มทักษะแค่นิดหน่อยเป็นงาน skill นะครับอยู่กับเราตลอดชีวิตจ่ายเงินแค่ครั้งเดียวนะครับแบบนี้นะครับเรียนจบหาเงินได้ตลอดชีวิตนะครับก็ทักมาเลยสถาบันมีลักษ์ยินดีนะครับเป็นนักปั้นให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ช่างสักนะครับที่อยากประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะพี่เดชนะครับจะไปสักแบบไหนไปปรับโงเ่เฮงอย่างไรนะครับก็ฝากติดตามนะครับรายการของสถาบันมีลักษ์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับฝากสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย